7 โมง ในวันนี้วันที่
วันนี้วันที่
8
8
นะ
ครับ
วันที่8
พฤหัส
นะ
พฤหัสครับ
วันที่8พฤหัส นี่มีอะไร ครับ ที่เกี่ยวข้องบ้างมีอะไร
เขา <coughs> คนนี้เขาชื่อนายชัยสิงห์
ไทยสิงห์
เนนฐานัน
นะ
เนนฐานันนามสกุลเขาเป็น ทีมที่
นะ
ช่วยเกี่ยวสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนอยู่ที่บ้านตากนะครับ ตอนนี้เขาบอกตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งในตับขอเมตตาจากหลวงตา ถวายปัจจัยมา 1,000 บาทครับ
เนี่ย
ครับ
ไม่ได้
มะเร็งในตับ
ครับ
นะ
มะเร็งในตับ
โรคมะเร็งรู้สึกว่า เป็นเรื่องหนักมากนะเพราะว่าโรคมะเร็ง เหมือนกับแต่ก่อน คือว่า โรควัณโรคนะเพราะว่าวัณโรคนี่ เหมือนว่าตัด หัวตับหัวปอดขาดชาวบ้านไปเลยทั้งที่ยังไม่ตาย สะดุ้งเลยคนกลัวมาก คือก็เป็นวัณโรคแล้วไม่มีทางหาย ไม่มียารักษา อันนี้เพราะมะเร็งก็แบบเดียวกันเลย พอมะเร็งก็ยังไม่หายขาดไม่
ยังไม่มียา
ยา
ที่รักษาหายขาดครับ
นั่นแหละนี่อย่างนี้เหมือนกับ วัณโรคแต่ก่อน พอใครว่าเป็นวัณโรคแล้วก็นั่นนะ เหมือนว่า หัวใจกับปอดขาดจะบ้างเลยหัวใจ ยังหายใจอยู่คือความเสียใจหมดหวังว่างั้นเถอะ วัณโรค และติดไปรวดเร็วด้วย วัณโรคนี้ติด รวดเร็วด้วยติดกัน อันนี้ก็ พูดได้อย่างชัดๆเลยนะ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นหลวงปู่มั่นเราเนี่ยท่านเป็นวัณโรค เป็นโรคที่ สังคมนี่กลัวที่สุดแล้วว่างั้นเถอะ สมัยนั้นนะ เพราะยังไม่มียาแก้ให้ตกไปได้นะ เพราะท่านเป็นวัณโรคด้วย นี่ที่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราวัณโรค อย่างอื่นก็พูดไม่ได้เลยอะนอกจากอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมเราจะพูดได้เท่านั้นนะ ร้อยทั้งร้อยไม่มีใคร จะผ่านไปได้ถ้าลงได้ ไปเกี่ยวข้องกับวัณโรคคอเคลียอย่างเราก็หลวงปู่มั่นนี่ ปากเราก็แบบปากหลวงปู่มั่นมีคอเคลียกัน สำลีไว้ในมุ้ง สำลีกับมีห่อ ออกไป คือมันเหนียวออกไม่ได้ เราต้องช่วย คอเราก็คอท่านปากเราก็ปากท่านอยู่ด้วยกันตลอดเลย ถ้าวันไหน หนาวมากวันนั้นนอนไม่ได้นะไอมาก ไอมากข้าเสกไม่ถอย เราก็คอเคลียอยู่นี่เลยนะ เอาสำลีแล้วห่อคอเคลียเอาออก เราไม่เคยสนใจกับวัณโรคนะไม่เคย ชีวิตจิตใจทุกอย่างอยู่กับท่านหมดเราหลวงปู่มั่นทั้งหมดเลย บางคนจนเสียมารยาทก็มี เพราะว่านั่งด้วยกันนะ ว่าเป็นวัณโรคพอรู้ดิหัวโดดข้างหลังเหมือนบ้า กลัวพี่เสีย วัณโรคว่ากลัวขนาดนั้น ที่ไอเรากับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็เป็นวัณโรคเราไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เราก็ร้อยทั้งร้อย ต้องติดเลยละลงขนาดนี้แล้ว ก็ปากท่านกับปากเราอยู่ด้วยกันมือเราก็ปากท่านอยู่ด้วยกันตลอด ยิ่งวันไหน วัน หนาวมากๆแล้ววันนั้นไอมาก คากเสลดคากไม่ออก นี่เราต้องช่วยตลอดเวลา เพราะว่าพอท่าน มรณภาพ ผ่านไปแล้ว เราก็เป็นอีตาบัวอยู่ไม่เห็นตายวะ พูดร้อนชัดๆเขาไม่เคยสนใจกับวัณโรคนาแรกอะไรนะยิ่งกว่าพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น หัวใจชีวิตของเราอยู่ในนั้นหมดความเทิดทูนความรักความเทิดทูนสุดยอดอยู่ในนั้นหมดเพราะงั้นเรื่องวัณโรคแรกอะไรอย่ามายุ่งกับเรา ว่างั้นเลย ก็ไม่เป็นเลยนะ ธรรมดาไปเลยหายเงียบไปเลย บางองค์ก็เราก็ไม่อะไรละ ท่านอดไม่ได้ ท่านมากระซิบถามเลย แล้วเป็นไงครูอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัณโรคแล้วเป็นไง เป็นไงตีปากไงว่า คือพอเห็นว่าเราคอเคลียร์กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นยังไม่สนใจกับ วัณโรคนี้เลยนั่นแหละ เวลาท่านผ่านไปแล้วพระมากระซิบถามด้วยเจตนาหวังดีแล้วเป็นไงอาการท่านอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างปกติอยู่แล้ว เพราะธรรมดาโรคขนาดนี้แล้วจะไม่มีใคร พ้นไปได้เลยว่างั้น นี่เราจะตีปากกันนะ เราว่างั้นนะเราตีปากกันนะ ว่าหาไม่มีเลยนะเราไม่มี คือแต่ก่อนมันแก้ไม่ตกยาที่ยังแก้ไม่ตก คนจึงกลัวกันมากเหมือน อะไรมะเร็งทุกวันนี้
ครับ
มะเร็งทุกวันนี้เป็นเหมือนกับว่าโรคอันนี้โรคหมดหวังเลยครับ วัณโรคก็แบบเดียวกันแต่ก่อนแล้วแก้ตก แล้วก็มาอยู่ โรคมะเร็ง แก้ไม่ตก โรคไหนก็ให้จำนะลูกหลาน นี่เราพูดถึงเรื่องโรคที่โรคทั้งหลายเขากลัวกันมากเข้าใจไหม โรคทั้งหลายเขากลัวกันมาก อย่างที่ว่าวัณโรคแต่ก่อนนี่กลัวมากเดี๋ยวเวลานี้มะเร็งนี่กลัวกันมากที่สุดเลยล่ะ เขากลัวแต่โรคหยาบๆอย่างนี้ โรคที่มันฝังตับฝังปอด ฝังอยู่ในหัวใจเป็นโรควัฏวนโรคเรื้อรังประจำหัวใจคือโรคกิเลสตัณหา ความโลภ นี่เป็นก็ โรคมะเร็งเขาขนาดไหนความโกรธราคะตัณหามันเก่งกว่า โรคมะเร็งขนาดไหนมันดูกันหรือเปล่าเหล่านี้ นี่ไม่จะ สั่งสมขึ้นมาเรื่อยๆคนหนึ่งเต็มไปด้วยมองดูคนเห็นแต่ความโลภราคะตัณหาความโกรธความเครียดแค้นให้สมใจเต็มตัวมองหาตัวคนไม่เห็น ในโลกนี้กลัวกันไหน พระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายท่านกลัวจนอย่างว่าน่ะกลัวยิ่งกว่าพวกเรากลัว วัณโรคก็ มะเร็งไปอีกร้อยเท่าพันทวีท่านกลัวท่านจึงสอนพระโกนุห้าโสจิมานันโดนิจังปัฏฐิเตสติอันตกาเลนะโอนัฏฐาปฏิปังนกเวสถาก็โรคสันนิวาสนี้มันเต็มไปด้วยโรคอันนี้นะ โรคที่ว่าเนี่ย โรคราคะตัณหาโรค ความโลภไม่พอตายก็เท่าไหร่ก็ตามไม่ได้โลภก็พอใจโกรธเอาตัวจนตัวตาดำตาแดงราคะตัณหามีกี่ผัวกี่เมียหมาเดือนเก้าเดือนสองสู้ไม่ได้มันก็ไม่กลัวมันมีเชื้อทยานไม่ได้กลัวพระพุทธเจ้าว่าโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ร้ายแรงมากทีเดียว บรรดาพระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายนี่ขยะถอยหลังตุดๆเลยแล้วพวกเธอทั้งหลายยังเป็นบ้ากันอะไรอยู่ ภาษานี่แปลออกเป็นภาษาภาคปฏิบัติ ก็ไม่โรคสันนิวาสมันร้อนไปด้วยฟืนด้วยไฟคือกิเลสตัณหาเหล่านี้เผาเราอยู่ทั้งวันทั้งคืน จนความมืดบอดตลอดเวลาจนอยู่นี่พวกท่านเธอทั้งหลาย ยังหัวเราะรื่นเริงบันเทิงกันอยู่เหรอ ทำไมไม่สาะแสวงหาที่พึ่งก็คือทำไมไม่สาะแสวงหายาแก้คือทำเข้ามาแก้มัน จะปล่อยให้มันเรื้อรัง อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเหรอเนี่ยโกรุหะโซกิมานันโด พระพุทธเจ้าก็ตกเอานะ คือจะเหมือนว่าทนไม่ไหวก็ตกเอาบ้าง มาเรื่องเรื่องมันเชิงเป็นบ้ากันเลย ความตายมัน ทับหัวอยู่ทุกคนนรกอเวจีที่มันเปลวฟืนเปลวไฟอยู่ในหัวใจที่ความดีดดิ้นอยู่เวลานี้ด้วยความเพลิดเพลินเปลวไฟที่เกิดจากความเพลิดเพลินเวลานี้มันจะเผาหัวใจของเราตลอดเวลาเมื่อพากัน รู้ตัวแล้วยังจะพากันรื่นเริงบันเทิงอยู่เหรอทำไมไม่สอดแสวงหาอยู่หายามาแก้มันยาก็มีอยู่ ผู้แนะนำสั่งสอนครูบาอาจารย์ก็มีอยู่ แล้วทำไมจะไม่สนใจกับอยู่กับยาคืออรรถคือธรรมคือครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นฟืนไฟเผาอยู่ตลอดเวลาเรา นี่แหละความหมายว่างั้นแปลออก โลกอันนี้มันร้ายแรงมากสัตว์ทั้งหลาย กระดิ่มยิ้มย่องต่อมันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการตายกองกันจึงไม่มีสิ้นสุดยุติตั้งแต่กับใดกันใดมาตายกองกันศพของเรานี่ก็ตายกองกันกับเราและกองกันกับสัตว์ทั้งหลายที่เต็มอยู่ในโลกธาตุ แห่ง วัฏวนนี้ เต็มกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปเพราะอันนี้เป็นเครื่องส่งเสริมให้ เกิดให้ตายให้ทุกข์ลำบากอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครสาะแสวงหายามาแก้มันพอได้รอดตัวไปได้ไปได้ไปได้ ให้พากันพิจารณานะทุกคน มีแต่หวังจะมีความสุขความเจริญหวังหวังทั้งนั้นเรื่องหวังแต่ความผิดหวังมันติดแนบติดแนบไปได้พากันทราบหรือเปล่าล่ะ หวังตื่นขึ้นมาหวังแล้วจนกระทั่งนอนหลับหมดหวังด้วยความเอานอนหลับมา เป็นเครื่องระงับกัน บางรายนอนไม่หลับ ก็มีจะเป็นบ้าไปเลยก็มีนี่เพราะโรคอันนี้โรควุ่นวาย โรคดีดโรคดิ้นโรคไม่มีวัน หยุดวันถอยในเรื่องกับฟืนกับไฟ ไม่สนใจหาอยู่หายาให้แก้ตัวนะให้พากันยับยั้งตัวเองทุกคนทุกคนเหมือนเขาขับรถ นั่นน่ะ เขาในเครื่องรถเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเขามีไว้มีเบรกมีคันเร่งมีพวงมาลัย มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามสายตาที่ต้องการ นี่ความช้าความเร็วดูจังหวะ ทางโค้งทางโค้งชุมนุมชน ทางสามแยกสี่แยกที่สัตว์หรือคนผ่านมา คนขับรถเขาจะดูตลอด แล้วเขาจะเหยียบเบรกหรือ คันเร่งไปตามจังหวะ หมุนพวงมาลัยไปตามจังหวะนี่เขาขับรถ รถก็ปลอดภัยแม้ฉะนั้นมันยังลงคลองได้อยู่รถ ถ้าผู้ขับประมาทรถลงคลองรถตายรถขึ้นมาได้คนตายไม่มีขึ้นจมไปเลยนั่น นี่แหละคนขับรถเราขับตัวของเราใจของเรานี้เป็นเหมือนคนขับรถ ร่างกายทุกจัดทุกส่วนที่จะ เคลื่อนไหวไปมาที่ไหน ต้องสอดอยู่กับใจใจเป็นผู้ความหมุนให้ไปนะ หมุนไปทางไหนใจหมุนไปทางเสียเสียไปตลอดลงคลองไปเลย ถ้าใจหมุนไปทางที่ถูกที่ดีก็เหมือนขับคนขับรถมือดี ก็ไปด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยสมมรรคสมหมายนั่นน่ะนี่เราจะไปแบบไหนดูตัวของเราดูใจของเรา การขับรถคือเรา ขับตัวของเราเองจะหมุนไปทางดีทางชั่วประการใดอยู่ขึ้นอยู่กับเราคือหัวใจเราเป็นผู้ขับนะนี่ได้รับธรรมไปนี่วิชาขับรถเข้าใจเปล่าล่ะ ที่มาเรียนอยู่เวลามีมาฟังอย่างนี้วิชาขับรถคือขับตัวของเราขับใจของเราด้วยอรรถด้วยธรรมซึ่งเป็นธรรมชาติที่พาแคล้วคลาดปลอดภัยให้เราขับอันนี้แล้วดูตัวเองไปเรื่อยๆไม่ค่อยผิดพลาดคนเรา ถ้ามีแต่ความเพลิดความเพลินเป็นได้ตายง่ายเร็วง่ายไม่มีป่าช้ายิ่งกำลังไวคือไกลกระนองนี่ไวบ้าทั้งนั้นนะเนี่ยพากันจำเอานะ มันไวบ้า ถ้าเห็นผู้ชายแล้วตาอยากได้สัก10 ตาก็ยังไม่พอจะจ้องดูแต่ผู้ชายไอ้ผู้ชายเห็นผู้หญิงก็จ้องอยากได้จริง100 ตาเลยมันมีแต่ตัวขยันทั้งนั้นขยันเอาไฟเผากันไม่รู้จักประมาณทีนี้ยับยั้งมาอยู่ก็วิ่งตามกันผู้หญิงวิ่งตามชายผู้ชายพันกับผู้หญิงไปไม่มีความศักดิ์ศรีดีงามทั้งชายทั้งหญิงและเธอไปหมดด้วยกัน นี่เข้าใจไหมขับรถแบบนี้ขับรถลงคลองเข้าใจเหรือ ขับรถแบบนี้คือปฏิบัติตัวแบบนี้ปฏิบัติเพื่อลงคลองอย่าไปลงคลองนะทางไหนดีไม่ดีเรารู้อยู่ยิ่งเวลานี้ก็มาฟังอัดฟังธรรมจากครูอาจารย์ท่านสอนวิชาขับรถคือการปฏิบัติต่อตัวของเราให้ดีให้ดี เรื่องความอยากความทะเยอทะยานมันมีอยู่กับทุกคนเพราะ ความทะเยอทะยานคือกิเลสกิเลสมันอยู่ภายในมันดันออกมาตลอดให้คิดให้ปรุงอยากรู้อยากเห็นอยากทุกอย่างคือกิเลสไม่มีคำว่าอิ่มพอความหิวโหยอะไรไม่เกินกิเลส กิเลสนี้ไม่มีคำว่าอิ่มพอ หมุนไปเรื่อยๆพาให้จมจนได้นั่นแหละ ที่จอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมท่านมาสอนมันไม่ยอมฟังเสียงนะมันเอาความตาบอดหูหนวกชนเลยนักปราชญ์หลีกไม่ทันดีไม่ดีตก เดี๋ยวต้องบอกไปก็ได้แต่นักปราชญ์ท่านไม่ตก พวกเราน่ะตกเอง สอนเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังไม่ฟังท่านก็ปล่อยเสียก็ตูมเลยตูมเลยตูมเลยใครจะฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าศาสดาในโลกธาตุนี้มีพุทธเจ้าเท่านั้นสอนได้อย่างแม่นยำชี้นิ้วเลยไม่ผิด ลงศาสดาได้สอนชี้มาชี้นี่เลยไม่ผิดดูหัวใจเจ้าของ เราขึ้นเวทีมาแล้วที่มาสอนลูกหลานเวลานี้นะเอาธรรมพระพุทธเจ้าวิชาพระพุทธเจ้าสอนวิธีปฏิบัติต่อตนเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติต่อจิตใจ เอาอย่างนั้นล่ะถ้าจะเป็นจะตายก็เคยพูดแล้วการฝึกหัดภาวนานั้นล่ะการฝึกหัดที่ละเอียดละออในการฝึกหัดตน เราฝึกหัดนี่เราก็ขยับออกไปฝึกหัดได้ส่วนความเคลื่อนไหวทางกายวาจาความประพฤติหน้าที่การงานพอเหมาะพอดีกับสังคมยอมรับแล้วก็เรียกว่าเป็นศีลธรรมอยู่ด้วยกันด้วยความสงบนะ ถ้าแฝงเราไปจากนี้แล้วเขาจับใส่ยัดใส่คุกใส่เรือนจำก็คนเหมือนกันทำไมจึงไปอยู่เป็นนักโทษเรือนจำคือเลวเลวเลยมนุษย์ไปเขาก็จับไปขังเอาไว้นี่ เราก็ให้ดูของเราจะให้เลวเกินตัวของเราไปถ้าอยู่ในตัวของเราขับขี่กันดูความเคลื่อนไหวไปมาความประพฤติหน้าที่การงานตัวอยู่สม่ำเสมอแล้ว เราก็ เป็นคนสังคมอยู่ในสังคมที่ยอมรับด้วยดีแล้วกันถ้าแหวกสังคมไปแล้วเขาจับยัดใส่คุกเห็นไหมล่ะเนี่ยคนแหวกสังคมติดคุกติดตารางเต็มนะอยู่นั้นชื่อมันน้อยๆเลยชื่อนางสวรรค์ชื่อนางบุญมานายบุญมานายพรหม นี่นะเห็นไหมอยู่ในเรือนจำถ้ามาไปถามทำไมชื่อเสียงชื่อว่าอย่างนั้นงั้นแล้วทำไมจึงมาติดคุกอย่างนี้เขาหาว่าเมื่อ มันลงเมื่อไหร่มันไม่ยอมลงที่เห็นนะยังว่าเขาหา แล้วเป็นอะไรความจริงเป็นยังไงก็เป็นจริงๆแหละครับนะเห็นไหม นี่กิเลสมันไม่ยอมใครติดคุกมัน ก็บอกว่าเขาหา มันไม่ได้ทำความผิดเขาหาว่าไง นี่กิเลสไม่ยอมใจ ชอบยกยอพิสูจน์คือกิเลสยกยอให้เป็นบ้าไปก็เป็นได้นะคนเรานะ พอพูดอย่างนี้ก็เราก็นึกถึงหมา ตัวหนึ่งนะ หูตูบหมาตัวนั้นเตี้ยเตี้ยอ้วนอ้วนหูตูบรู้ภาษาคน เราพูดอย่างนี้มันรู้หมดนะมันนอนนอนอยู่นี่แหละ เราเห็นด้วยตานั่นนี่นะ เราไปฉันในบ้านเขาเขาบอกว่าหมาตัวนี้มันรู้ภาษาคนว่างั้นนะ เราพูดอะไรนอนนอนอยู่นี่มันฟังอยู่นะเนี่ยมันรู้ว่า เช่นอย่างว่ามันมีสระเล็กๆอยู่ในหน้าบ้านเขา แล้วเขาเลี้ยงปลาไว้เต็มในสระ หมาตัวนี้บอกให้ลงเล่นน้ำก็เล่นหาปลาก็หาว่างั้นนะ บอกไปไหนได้หมดเพราะว่าเขารู้คึกคักเขาจะโดดลงไปน้ำไปหาปลาเนี่ยเขาได้ยินแล้วนะเห็นชัดๆเราดูอยู่นี่นะ เขาคึกคักลงเขาจะโดดแล้วโอ้ยพูดเฉยๆพูดเรื่องหาปลาไม่ได้บอกลงไปหาปลาขึ้นมาเสียผู้ปลาขึ้นมา นั่นน่ะฟังทีนะ พูดถ้าพูดยกยอแล้วโอ้ยเขาดีหูตูบนี่อยากจะขึงขึ้นอีกนะเข้าใจไหมหู เราไม่ลืมมันน่ารัก เขาพูดชมเชยมันนี่โอ้ยมันนอนนิ่งเพลินกินยาบ้ายอ เขาเพลินเขากินยาบ้ายอทีนี้พอพูดนั้นจบลงแล้วสุดท้ายเขาสรุปลงไปว่าพอจบแล้ว พูดไอ้ที่ว่าตำหนิเขานี่ไม่ได้เสียงดังนะก็พอพูดจบยกยอเขาหมดเรียบร้อยแล้วพอสรุปความว่าไอ้บ้าว่ากันนะ ว่าไอ้บ้าหา เลยนะ เพราะว่าไอ้บ้าเบาๆนะเราก็นั่งฟังอยู่เขาพูดไอ้บ้าหา ลุกคือคักกันจริงๆนะโอ้ยบ้าเฉยแล้ว เราว่าเฉย พูดหยอกเฉยแล้วนอนลงอีก นั่นที่เดียวเราจะไปไหนมาไหนเขาจะฟังเพราะว่าตอนนั้นเราเตรียมของไปเขาขึ้นรถก่อนแล้วไปขึ้นรถก่อนเขาฟังอยู่แล้วนี่เป็นอย่างนั้นนะแล้วมันยังรู้ภาษาไอ้นี่เจ้าของมาบ้ามันรู้ตัวเปล่าล่ะ ธรรมะท่านเตือนว่าบ้า หากัดทำนะพวกนี้นะพวกกัดทำเข้าใจไหม ทำกันเตือนอย่ายกยอบางที่มันมีความดีบ้างพอยกยอทำกันก็ยกยอให้แต่ความชั่วมันมากท่านเอาเพียงเล็กน้อยนิดหน่อยไม่มากละพอถูกจะรู้ว่าไอ้บ้าฮ่า พวกนี้พวกฮ่า ทั้งนั้นนั่นนี่นะเข้าใจไหม ถ้ายกยอมันหูมึงพอไอ้บ้าฮ่าไปเลยเข้าใจป่ะลูกหลานนะสูนะ พวกสูที่พวกฮ่านะ เข้าใจ เปล่า ให้ปฏิบัติตัวเองนะ บังคับตัวเองให้ดีใจนี่รุนแรง เพราะกิเลสมันครอบอยู่ภายใน เป็นพิษเป็นภัย เรียกตัวประเทศทั้งนั้นเลย อำนาจของกิเลสมันรุนแรงเพราะงั้นจึงต้องเอาธรรมเข้าจับธรรมเข้าไปชาล้างธรรมเข้าไปบังคับบัญชา ก็พออยู่ได้ในกรอบ อย่างความพอดีพองามเนี่ย จึงต้องเอาธรรมเข้าไปบังคับตัวเองไม่บังคับไม่ได้นะ อย่างพระที่ท่านปฏิบัติจริงๆรักศีลรักธรรมเคารพในศีลธรรมจริงท่านเหมือนติดคุกติดตารางนะแต่เป็นด้วยความสมัครใจที่ท่านรักสงวนศีลธรรมท่านไม่ยอมฝ่าฝืนเรื่องศีลเรื่องธรรมทุกขนาดไหนท่านยอมรับด้วยความพอใจ ท่านอยู่ได้สบายมาเย็นใจเย็นใจตลอดนั่น นี่แหละการบังคับตัวเอง เรื่องกิเลสมันฉุดมันลากไปทางที่จะให้ตกเหวตกบ่อทำฉุดลากขึ้นมาฉุดลากขึ้นมานี่ให้พากันเอาธรรมไปปฏิบัติถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องกำกับรักษาปฏิบัติตัวเองแล้วจะเลวกันทั้งนั้นละไอ้ชื่อเสียงอะไรไม่มีปัญหาละตั้งฟากเป็นเรือดาวเทียมแต่คนผู้เป็นเจ้าของชื่อเสียงนั่นมันอยู่ใต้ก้นนรกมีมากต่อมากนะทุกวันนี้ยิ่งเป็นบ้าตั้งชื่อตั้งเสียง ตั้งชื่อแล้วพอเราถามว่าชื่อว่าไงอย่าฟังธรรมดานะให้ไปรอฟังอยู่ฟากจรวดดาวเทียมชื่อมันฟากจรวดดาวเทียมแล้วตัวไปไหนล่ะมีแต่ชื่ออยู่ใต้ก้นนรกนู่นน่ะ ตัวกับคนมันไม่อยู่ด้วยกันชื่ออยู่ฟากจรวดดาวเทียมแต่ตัวคนอยู่ใต้ก้นนรกอย่าให้เป็นพวกก้นนรกนะชื่อมีจรวดดาวเทียมใช้ไม่ได้นะลูกหลานพากันจำไว้ปฏิบัติหน้าที่ของตนการระมัดระวังรักษาตนสำคัญมากนะ หัวใจนั่นแหละเป็นผู้ขับรถคือขับขี่ตัวของเรา เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยสติ ปัญญาพิจารณาขับขี่ตนไปด้วยความราบรื่นดีงาม ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวที่เวลา เราปฏิบัติตัวของเราดีก็เป็นศักดิ์ศรีดีมีคนมีความศักดิ์ศรีดีงามเป็นกุลสตรี เป็นสตรีที่มีสกุลมีศักดิ์ศรีดีงามถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเสียหมดใช้ไม่ได้นะ ขายก่อนซื้อสุกก่อนห่าม ขายก่อนซื้อเขายังไม่ขายขายก่อนเอาแล้วไม่ต้องคิดเงินนะ สุกก่อนหามยังไม่ได้พอจะสุกเลยยังไม่ได้จะหามเลยมันสุกก่อนแล้วสุกก็เน่าเฟะประเภทนี้ ให้สมควรพอสุกก็สุกบำรุงรักษาให้ดีผลลำบากเราไม่พอแก่มันก็แก่พอหามก็หามพอสุกมันก็สุก อย่าเอาสุกก่อนหามมาใช้บังคับให้มันสุกมันไม่สุกนะเน่าเฟะนะ นี่คนตัวของตัวหวังไม่ดีมีแต่จะแต่ว่าดีเฉยๆเอาความชั่วก็ไปโปะเข้าไปก็มีแต่ชั่วตลอดความดีไม่ปรากฏนะต้องเอาความดีงามการฝึกฝนอบรมตัวเองให้เป็นคนดีเข้าไปประกบกับตัวเอง แล้วจะดีงามไปตามกันหมดทุกอย่างเราอย่าเข้าใจว่าเราฉลาดเหนือโลกนะ มีคนโง่คนฉลาดอยู่ในใจของเราก็มีทั้งขณะที่โง่ขณะที่ฉลาดส่วนมากมีความโง่มากกว่าจึงต้องเอาธรรมเข้าไปจับให้ใจมีความเฉลียวฉลาดรู้จักวิธีรักษาตัว ถ้าไม่รู้จักวิธีรักษาตัวจมได้ทั้งนั้นคนเราจำมาละลูกหลานทุกคนทุกคนเอาละแค่คำนี้วันนี้พอ นี่ท่านแล้วไม่มีอะไรนะ หมดแล้วนะ แล้วแค่นี้พอนี่ก็ออกก็วิทยุแล้วเนี่ยเทศอย่างนี้ออกทั่วประเทศไทย ทั้งอดหัวไอ้ตูกไม่ได้ ยังจำมันได้ มันรู้ภาษาคน พอพูดยกยอนอนเคลิ้ม คลื้มโอ้เขา เคลิ้มจะหลับเนี่ยเขาเพลิน เพราะว่าไอ้บ้าเบาๆเลย โอ้ยมันโคกันนั่นแหละพูดว่าไอ้บ้าไม่ได้ว่าเสียงดังนะว่าเบาๆไอ้บ้า เรียกมันโกกันมันรู้ภาษา ยอมันก็รู้ตำหนิมันก็รู้ อะไรพวก เอาก็ดึงเข้ามานี่นะดึงเข้ามาตลกขึ้นได้ละ ตลก ฝนจะตกผู้เช้าเดินไม่ได้ ลงก็เดินถึงฝนตกเลยกลับขึ้นมา ทางจงกรมตอนเช้าเช้ามืดเดินทุกวันนะเรา เหยียบยาบท ตอนประมาณ10 ทุ่ม ตี 4 ตี 5มันจะลงทุกวัน มีฝนตกเมื่อเช้าลงไม่ได้ลงไปเดินยาวๆถึงฝนตกแล้วกลับไม่ได้เดิน เปลี่ยนยาบทให้สม่ำเสมอ แล้วที่นี่ให้พรเหมือนแล้วนะ ให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยตามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวาจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลัง อะไรก็อะไรไม่มีธุระอะไรมั้งนะ วันนี้ยังไม่สายด้วย เห็นแล้วนะ
ครับ
ดู ไอ้จี้เราเห็นไหม ไอ้จี้ ไอ้จี้มึงอะไร เห็นได้ไอ้จี้แล้วเนี่ยมาดูที่เนี่ยไอ้จี้เรากำลังมาเนี่ยไอ้จี้นี่บอกว่ากับเศษผ้านี่เก่งมากไอ้จี้นี่ว่างั้นนะ ว่างั้นเขาดีใจมากนะ เนี่ย ไอ้จี้นี่กับเศษผ้าดีมากเลย แต่ ในครัวนี่ไม่มีใครเผลอไม่ได้ไปคว้ามับคว้ามับเลย คุณโมโห เนี่ย ไปนี่แหละดีๆมันก็ดีท่าก็มันดีอย่าง นั่น อย่างละไปละ เล่นกับคนเล่นกับหมา จำได้ไหมล่ะพวกนี้นะ พูดกันทั่วๆไปก็พอฟัง นอนหลับสบายดีเข้าใจไหมพอท่านพูดอะไรๆเรื่องอรรถเรื่องธรรมก็พอฟังผู้หลับก็หลับสบายไปเลย เข้าใจไหม ผู้หลับก็หลับสบายไปเลยพอ ท่านหันมานี่พวกบ้านอนหลับไม่ตื่นหา เข้าใจว่า เพราะว่าพวกบ้า หลับไม่ตื่นหา หลับไม่ตื่น ค่ะ ไม่ใช่
ทองคำวันนี้ได้1 บาท 38 สตางค์ครับ
พอใจพอใจ ไม่ เข้าใจเขา เจ้ากรรมไปได้1 บาท 50 สตางค์ก็ว่าเราพอใจไม่เหอ จนได้น้อยมันเหอมันโมโหก็ใหญ่ไหมนี่พอใจพอใจไม่เหอ ต้องแยกไปอย่างนั้นที่พูด มันถึงน่า แยกนอนอย่างนี้เอานี่เดี๋ยวอย่าเหอ ไป เอา นี่เอาให้ไม่ใช่เรื่องเหอ พ่อ พูดมันเรามีตลกอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บของนี่แล้วปั๊บของนี่แล้วเรื่อยแล้ว โทษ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 เนี่ย ทุกขัดเขาปวดเขา ไปแล้วลูกหลานนะ จำไม่ดีนะท่านสอนอะไรท่านจะมีตรงไหนนะเดี๋ยวหา